เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค เพราะฉันนะ ฉันดีขึ้นรักเป็นรอบที่สองรักเธอเป็นรอบที่สองรักมากมายเหมือนเป็นเจ้าของแท้จริงแต่ไม่เป็นเจ้าของอะสิ่งสวยงามกำลังเริ่มขึ้นต่อจากนี้หลงเธอเพิ่มขึ้นบรรยากาศจิตทอดสบายใจเหมือนเดิมมีเธอมาเตรียมใจซะด้วยพระเจ้าช่วยหรือเธอโดนใจมารักด้วยผมแกะไม่ออกแล้วผมก็คิดไม่ออกซะด้วยตอนนี้ผมงงมากอยากให้เธอเปล่งเสียงออกมาบ้างได้โทรหาให้เธอรับสายสักบ้างขอแค่นี้ผมก็มีความสุขจะบ้าผมไม่กล้าขออะไรมาก ได้โทรหาผมดีใจมากอ่าก็ฟรีสไตล์อยู่ที่ฟังหลังนาอย่างนี้อยู่กับนายกตาอ่าให้กูแล้วไม่ต้องห่างมาอ่าย่าผมก็แต่งเพลง ผมก็จีบเองผมไม่ได้จีบไว้ผมจีบน้ำทองแล้ว You know right สวย